สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับหงอีกแล้วนะคะในหงส์ไดอารี่นะคะ วันนี้นะคะ หงมีอาชีพเสริมค่ะสำหรับแม่บ้านนะคะ แม่บ้านอย่างเรานี่ค่ะอยู่บ้านนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ยิ่งตอนนี้นะคะเป็นช่วงโควิดนะคะ ช่วงโคโรนาบางทีถูกล็อกดาวน์แล้วออกไปไหนไม่ได้ทำงานที่ไหนก็ยังไม่ได้ใช่ไหมคะแล้วเราเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านด้วยเนี่ยหงก็เลยมีอาชีพเสริมนะคะ ที่สามารถสร้างรายได้ให้ได้นะคะ มาให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ มีทั้งหมด 13 อาชีพนะคะ ที่จะมาแนะนำให้ฟังกันในวันนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะ ก็คือขายของค่ะ ขายของที่เราสามารถทำเองได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมน้ำพริก หรือว่าเป็นพวกผลไม้แปรรูปนะคะ ที่เราทำเองแล้วคิดว่าเฮ้ยมันอร่อยน่าจะขายได้ ลองทำดูนะคะ แล้วลอง ขายทางออนไลน์ดูนะคะ ว่าจะขายได้หรือเปล่าลองกันดูนะคะ อันที่2ค่ะ การถ่ายรูปขายค่ะ ใครนะคะที่ชอบถ่ายรูปนะคะ เราสามารถเอารูปที่เราถ่ายแล้วคิดว่ามันสวยเนี่ย เอาไปขายได้ด้วยนะคะ ขายตามเว็บไซต์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวก Shutterstock นะคะ พวก iStock Photo หรือว่า 123RF หรือว่า Fotolia นะคะ อันนี้เขาก็รับซื้อรูปภาพนะคะ ของเรานะคะ เอาไปขายได้เลยค่ะ อาชีพต่อไปนะคะ ก็คือการขายอาหารเสริมนั่นเองค่ะ อาหารเสริมสามารถขายได้ทางออนไลน์เยอะแยะไปเลยนะคะ เป็นตัวแทนขายของก็สามารถมีอาชีพเสริมได้เลยนะคะ ไม่ต้องออกนอกบ้านนะคะ อันต่อไปอันที่ 4 นะคะ เป็นแอดมินดูแลเพจ Facebook ต่างๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยคนก็มาหันทำการค้าออนไลน์กันเยอะนะคะ เราก็สามารถเข้าไปทำงานตรงนี้ได้นะคะ เป็นแอดมินดูแลเพจนะคะ ช่วยตอบคำถามลูกค้า ช่วย confirm order รับจ้างรีวิวสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถทำได้นะคะ rate ก็อยู่ที่ประมาณ 3 วัน 500 บาท 30 วัน 6,500 บาทประมาณนี้นะคะ อาชีพที่ 5 ค่ะ อาชีพรับจ้างแปลภาษาค่ะ ใครเก่งเรื่องภาษานะคะ ก็สามารถรับจ้างแปลภาษาได้นะคะ ใช่ไหมคะ เซซ่า ภาษาอันนี้นะคะ ก็เขาก็คิดอยู่ที่ประมาณ 250 บาทถึง 350 บาทต่อหน้านะคะ อาชีพต่อไปค่ะ อาชีพที่ 6 นะคะ ใครนะคะที่ชอบทำกับข้าวนะคะทำกับข้าวเก่งๆนะคะ ก็สามารถทำข้าวกล่องขายได้นะคะ รับทำข้าวกล่อง Delivery ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสลัดโรล พวกหมูทอด หรือว่าปอเปี๊ยะทอด ปอเปี๊ยะสดพวกนี้นะคะ ก็กำลังเป็นที่นิยมเลยนะคะ เป็นไอเดียให้สำหรับเพื่อนๆ ไปทำกันได้นะคะ อาชีพต่อไปค่ะ คือการ ขายของมือสองออนไลน์นั่นเองค่ะ เซซ่าคะทำอะไรเอ่ย ขายของมือสองออนไลน์นะคะ ก็สามารถขายได้นะคะ ของที่มีอยู่ที่บ้านก็สามารถไปโพสต์ออนไลน์ก็ขายได้เหมือนกันนะคะ เวลาลูกค้า confirm มาก็ส่งทางไปรษณีย์ง่ายดายมากเลยค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะ ขายของทำเองทาง handmade นะคะ อย่างเช่นพวก ถักโครเชต์ถัก knitting นะคะ เสื้อผ้า เสื้อ paint กระเป๋าอะไรพวกนี้นะคะ ก็สามารถเอามาขายได้ค่ะ อันที่ 9 ค่ะ ใครนะคะที่เป็นสายมูนะคะ <laughs> สายมูต่างๆ สามารถดูไพ่ได้เนี่ยก็สามารถมีบริการดูไพ่ออนไลน์ได้นะคะ ดูดวงออนไลน์นะคะ ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมกันมากเลยนะคะ อันต่อไปค่ะ เป็นบริการดูแลสัตว์เลี้ยงค่ะสำหรับใครที่ว่างนะคะ ก็สามารถดูแลสัตว์เลี้ยงได้ไม่ว่าจะเป็นการจูงหมาดูแลแมวนะคะ พาหมาออกไปเดินเล่นนะคะ อันนี้ก็เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพเสริมหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำได้นะคะ อันต่อไปค่ะคือง่ายๆเลยค่ะปลูกผักขายค่ะ เราปลูกผักที่บ้านนะคะ ก็ไปขายได้ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะคะ ผักออร์แกนิก ผักปลอดสารต่างๆนะคะ อันที่ 12 ค่ะ เย็บหน้ากากขายค่ะ ช่วงนี้ช่วงโควิด ช่วงโคโรนานะคะ ก็สามารถเย็บหน้ากากขาย ขายหน้ากาก ขายเจลล้างมือ พวกนี้นะคะ ได้เลยนะคะ เป็นไอเดียดีๆ อีกไอเดียหนึ่งนะคะ อันสุดท้ายค่ะ อันนี้ สามารถเป็นตัวแทนขายประกันได้นะคะผมมีเพื่อน ที่เป็นตัวแทนขายประกันนะคะเขาบอกช่วงนี้เนี่ย ขายดีนะคะ โดยที่มีแพ็กเกจที่เกี่ยวกับโควิดโคโรนานะคะ คุ้มครองด้วยเนี่ยก็จะ ดีมากๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นไอเดียนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ เป็น 13 อาชีพเสริมนะคะ ช่วงโควิดนะคะ สามารถทำได้จริงๆทำเงินได้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียดีๆสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่บ้านโดนล็อกดาวน์กัน หรือว่าเป็นแม่บ้านอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรนะคะ สามารถนำไปทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะโอเค หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe ให้กับช่องของหงส์ไดอารี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ